สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่องฮูดังแป Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่เราจะต้องหนีภัยพิบัตินะครับ นี่เราก็ต้องรอ รอ รอก่อน ทีนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว อู้อะไรเนี่ย ซื้อแอปเปิลเลยนะครับแปดสิบ Robux มาไม่ซื้อ ไม่มี โอ้นี่ส่วนนี้ก็ลูกโป่งส่วนนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็น อ้าว โอ้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมขึ้นที่สูงก่อน ขึ้นที่สูงก่อนเลย อันดับแรกต้องขึ้นที่สูง เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าเผื่อมีอะไรสักอย่างไงล่ะ เผื่อมีอะไรสักอย่าง ที่มันจะทำให้เราตาย อะไรสักอย่าง อย่างเช่นลาวาหรือน้ำสึนามิ เอาล่ะบันได บันไดสุดท้ายเราก็ได้มาถึงจุดสุดยอดแล้ว ในจุดที่สูงที่สุด โอ้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เอาชิบหายแล้วไฟไหม้โอ้ ไฟไหม้ มันคือไฟไหม้ โอ้โหมันคือไฟไหม้ แล้วผมก็อยากอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้สนุกดีโอ้ หิวหมี ขี้เกียจกระโดดลงไปหิวหมี โอ้ทุกคนเป็นรูเลยโอ้ แล้วไฟกำลังลามหาผม โอ้ไม่ถ้าเกิดมัน ร้ายแรงจริงผมจะกระโดดลงไป ผมจะยอมกระโดดลงไป แต่ตอนนี้ยังมีโอกาสอยู่โอ้ไม่ ไม่ ผมกำลังจะตายมันกำลังขึ้นมาแล้ว ไฟมันกำลังขึ้นมา ไม่ โอ้โอ้ตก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 โอ้โหจะแตกจะแตกจะแตก โอ้จะแตกจะแตกโอ้แตกแตกแตกแน่เรา โอ้ โอ้เรากำลังโดนไฟล้อม โอ้โอ้โอ้ย โอ้โอ้ผมออกมาได้เย้ผมชนะทุกคน ก็ไม่ได้ตึงอะไรนะ ไม่ตึงไม่ได้ตึง ไม่ตึงอะไร ก็คือไฟ โอ้โห ดูเลือดดูเลือดทุกคนดูเลือด ปี๊ดเดียว แล้วทำไมยังมีคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะโอ้ไม่ตกตก น้ำตกน้ำ ตกน้ำ อ้าวแล้วผมก็ไม่ได้ไป หมอย หมอย โอ้ผมต้องรอแล้วเนี่ย ผมอยากขึ้นกระสวยอวกาศซะด้วยสิ ขึ้นอวกาศ ผมอยากไปอวกาศ ไม่นะ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนที่เกมเริ่มเลยกันน่าจะอีกนานเลย อีกนาน อีกนานเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้ว และตอนนี้อุกกาบาตกำลังตกลงมาเลยอุกกาบาตกำลังตกลงมา หมาย บ้านเรือนพังหมดเลย โอ้ บ้านเรือนพังหมดเลย โอ้อุกกาบาตโอ้ ไม่ชิงช้าสวรรค์ ขอนั่งสักอันหนึ่งสักหน่อยก็ยังดี โอ้นั่งสักอันหนึ่ง นั่งสักอันหนึ่ง นั่งสักอันหนึ่ง ขอแบบมีแก้ว นี่ตรงนี้ปลอดภัยทุกคนตอนนี้ปลอดภัย เชื่อผมตรงนี้ปลอดภัย โอ้โห ชนะอีกแล้ว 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 อย่างตึง โอ้โห ผมนี่ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย อย่างเอา มาต่อไปภัยพิบัติอะไร ก็มาเลยไม่ได้กลัว ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวยกเว้นภัยพิบัติสึนามิ โอ้อันนี้น่าจะเป็นไฟไหม้เหมือนเดิม ไฟไหม้ ว้าว ไฟไหม้โอ้ มันขึ้นทางไหนเนี่ยอ๋อจำได้ละ จำได้ละ โอ้มันไม่ใช่ไฟไหม้ทุกคน มันต้องเป็นอะไรสักอย่าง ที่เกี่ยวกับพายุ โอ้ทำไมหน้าจอผมเป็นอย่างนี้ หน้าจอเกมผม อันนี้อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ โอ้ มองไม่เห็น มันต้องเป็นพายุทรายแน่เลย ใช่มันคือพายุทรายแต่ผมมองอะไรไม่เห็น ว้าว ผมมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้ ผมตาย โอ้ ตายเลย โอ้โห ตาย ตายได้ไงเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย มันคือพายุทรายทุกคนมันคือพายุทราย แต่ผมมองเลยไม่เห็นเลย มองยันเกาะก็ไม่เห็น โอ้ มองเกาะก็ไม่เห็นเลย ไม่มันอะไรเนี่ย โอ้แอปเปิลแอปเปิลโอ้แอปเปิลแอปเปิล โอ้อยากกินแอปเปิล อะไรนี่ มันคืออะไร โอ้อยากกินแอปเปิลเอาแอปเปิลมา แอปเปิล โอ้นี่มันคืออะไร Robux ไงล่ะ มันคือการจ่าย Robux หรือว่าอะไร โอ้ซื้อแอปเปิล แต่ไม่มี Robux โอ้นั่นไงผมเห็นเกาะแล้วเกาะที่โดนพายุทรายพายุทรายโจมตี โอ้โห ว้าว มีแต่ทรายทั้งนั้นเลย ทรายทั้งนั้นเลยทุกคน ทรายทั้งนั้นเลย มาต่อไป ถ้าเราตกลงไปตายชิบหายแน่เลย เราจะไม่ได้เล่น โอ้ มา โอ้ทำไมทุกคนมีชุดนักโทษ แต่ทำไมผมไม่มี ผมไม่มี ทำไมผมไม่มี โอ้ ผมไม่มี อยากได้ชุด เอาชุดมาชุดมา ถ้าไม่ให้ชุด ฉันจะฆ่าแก อยากรู้จังเลยมันคืออะไร นี่คืออะไรเนี่ยโอ้สึนามิโอ้ผมอยู่ที่สูง ผมอยู่ที่สูงแบบนี้ easy เลยโอ้ easy บอกเลยว่า easy โอ้โห easy โอ้ easy คน easy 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 นอกจากเขาจะปัก ผักคนนี้ไป ว่ามันชอบผักคนอื่น ผัก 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 ผักผัก ผัก อยากบุรี บุรี โอ้โห โอ้ อ้าวทำไมมันอยู่ตรงเนี้ยโอ้ แปลกแปลก โอ้โหเป็นรูเลยโอ้เป็นรูเลย เป็นรูเลย โอ้เป็นรูเลย เป็นรูเลยทุกคน เป็นรูเลย โอ้เป็นรูเลย ว้าว โอ้เป็นรูเลย หายไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน โอ้ผู้หญิงไม่มีหน้าโอ้ผู้หญิงไม่มีหน้า แปลกโอ้มีคนรอดแค่สามคนว้าวมีคนรอดแค่สามคน อืมคนมาตึง อืม ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ